คุณรู้ไหมว่า นักแข่ง MotoGP ต้องเอียงตัวเข้าโค้งกันขนาดไหน แล้วสถิติการเอียงที่แบนที่สุดในประวัติศาสตร์ คือกี่องศา คำตอบคือ เจ็ดสิบจุดแปด องศา ใช่ครับ เกือบจะถูพื้นไปกับสนามอยู่แล้ว โดยเป็นการเอียงสุดโค้งของนักแข่ง MotoGP ในปี สองพันสิบเก้า ที่ออสเตรเลีย ซึ่งเกิดขึ้นจากการเซฟรถสุดเหลือเชื่อของมาร์คมาเกสในช่วงซ้อม แล้วทำไมถึงต้องเอียงขนาดนั้น เพราะในการเข้าโค้งที่ความเร็วกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไม่เอียง รถจะพุ่งออกนอกโค้งทันที การเอียงคือการถ่ายน้ำหนักให้ยางสัมผัสพื้นมากที่สุด เพื่อให้รถยึดเกาะกับ track ได้มั่นคง โดยไม่เสียหลัก นี่คือความต่างของ MotoGP กับรถทั่วไป เพราะทุกองศา ทุกมิลลิเมตร คือชีวิตจริงกลางสนาม และการเอียงถึง เจ็ดสิบจุดแปด องศาแบบนี้ ไม่ได้มีแค่ความเร็ว แต่คือศิลปะของการควบคุมที่มีเพียงไม่กี่คนบนโลกที่ทำได้